ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປີດພາບມາກໍຍັງຢູ່ໂຮງໝໍແຂວງສະຫວັນນະເຂດຄືເກົ່າເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນຳຫຼານນ້ອຍຄືເກົ່າ ນອນໆເປັນຄືນທີສອງແລ້ວ. ນ້ອງບິວດີ້ກໍອຶກກະທຶກຢູ່ທ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິໄປຊື້ເຄື່ອງໃຫ້ຫຼານນ້ອຍ ຊື້ເສື້ອຜ້າໃຫ້ຫຼານນ້ອຍກ່ອນ. ຊຸດເພິ່ນເບິດພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ນ້ອງຂອງນ້ອງບິວດີ້ ນ້ອງເຈນນີ້ເນາະ ເພິ່ນເບິດແລ້ວ. ເສື້ອຜ້າເພິ່ນກໍເລີຍຊິລົງມາຊື້ໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕື່ນມາກໍພະໂວພະເວເນາະ ຜົມກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຫວີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຊື້ເຄື່ອງໃຫ້ຫຼານນ້ອຍກ່ອນ. ໄປ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກຊື້ຊຸດໃຫ້ຫຼານນ້ອຍກັນເດີເນາະ. ໃຊ່ລະຊຸດ ອັນຊຸດ ເປັນຊຸດເລີຍບໍ່ແມ່ຄ້າ? ອັນຊຸດເດັກນ້ອຍມີບໍ່ ແບບເປັນຊຸດເລີຍຫັ້ນນະ?
ເດັກເກີດເດ້.
ແມ່ນ ເທົ່າໃດນີ້?
75. ອັນນີ້ຂອງມືຂອງຕີນເຫ
ນີ້ມີແຕ່ສົ້ງກັບເສື້ອຊື່ບໍ່?
ແມ່ນ ນີ້ເດ້ ເປັນຫົວຈະເອົາໃສ່ກັນ.
ອັນ ເອົາອີກຊຸດໜຶ່ງກໍໄດ້ ມີບໍ່?
ເບິດ
ເບິດແລ້ວບໍ່? ກັບອັນ ເອົານັ້ນໂດຍ.
ເຈົ້າອັນນັ້ນ ເຈົ້າໄປພາວ່າຕ້ອງທ່ຽງເອົາ.
ເປັນເທົ່າໃດ?
ບໍ່ມີບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເບິ່ງ ດຽວຊິໄປເບິ່ງຮ້ານນີ້.
140,000.
140,000.
ຫຼຸດໃຫ້ທີ່ຈິງ 150,000 ເຈົ້າບໍ່ຮອດຕອນທ່ຽງມານີ້ເລີຍ.
ໄປ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ຊຸດຫຼານນ້ອຍແລ້ວເນາະ ຊື້ເງິນລົງມາ 200,000 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈຸບ ຊຸດດຽວ 160,000 ອັນ 140,000 ພໍຊຸດໜຶ່ງ 85 ແລ້ວກໍລວມໝວກອີກເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂຶ້ນໄປຫາຫຼານນ້ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຝົນກໍຊິຕົກມືດຄຶ້ມຢູ່ເນາະ. ເຄື່ອງກໍມາຊຸດດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິບໍ່ມີເຄື່ອງປ່ຽນ. ຂຶ້ນໄປຫາຫຼານນ້ອຍກັນເລີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໂຮງໝໍແຂວງສະຫວັນນະເຂດຄືເກົ່າເນາະ. ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ເມືອມື້ໃດ ສາວເງິນກໍໄດ້.
น้องเอ้ยตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนขนาดเนาะ เอาซื้อขึ้นไปให้หลานน้อยเลย ซื้อขึ้นไปให้หลานน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าพิงเพิ่นเฝ้าอยู่ตอนประมาณ 9 โมง 10 โมงเพิ่นสิออกมา ขึ้นไปเปลี่ยนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เด้อ มืดฟ้ามืดฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตอนนี้ก็บ่ฮู้สิตกตอนใดเนาะ ฟ้าดังตึมต่ำตึมต่ำอยู่พี่น้องเอ้ย หมอเพิ่นให้รอฟังอาการประมาณ 2-3 มื้อเพิ่นว่า ยังบ่ฮู้มื้อใดสิได้กลับบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งรอชมนำกันเนาะ ตื่นมาหัวหยองหัวหยองอยู่ เสื้อผ้าก็สิบ่มีไทย แต่บางทีมื้อแลงก็ถ้ามีคนเมือก็สาวเงินก็สิบ่ได้เมือก็ไปจักแหละพี่น้องเอ้ย มีเสื้อผ้าเปลี่ยนเนาะ โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย น้องบิวดี้ส่องยังลูกกันนะ อย่าส่องเบิ่งลูก แขกเด้นะ บิว เจ้ส่องเบิ่งละ สบายดีจ้ะแม่อ้น เดี๋ยวแป๊บนึง
บ่เปียงบ่
โดย เบิ่งหลานนะพุ มาไว้ลูก อย่าส่อง อย่าส่อง ตกได้ผู้ คนค้าคนขาย คนขายอยู่ลุ่มผู้พี่น้องเอ้ย ว่าสิลงซื้อของกิน ฮะ บ่กะยาลูก ว่าสิลงซื้อของกิน โดย ฝนตกข่อยก็บ่กล้าลงกันแล้วข่อยก็ เดี๋ยวรอให้ฝนเซาจักหน่อยก่อนเนาะ รอให้ฝนเซาจักหน่อยก่อน โดย
อย่าดอก อันมันใหญ่ๆ เดี๋ยวมาไว้เฮาน่ะ เข้าห้องไว้
หืม คันยังวันนี้ ฮะ
ไปกับคันนี้ได้
คันอันนี้ จะมานอนเฝ้าน้องหน่อยบ่ อย่าส่องลูก อย่าส่องเบิ่งตกได้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ว่าเข้าในนะแม่โอนไปลูกวะ นี่อย่างง้อย อย่าลูกหล่ะ อย่า ลงมา ลงมา ไปเข้าในนะแม่โอน เออ ไป เอาขนมนี่ เอาขนมจ้ะนี่ เอาขนมจ้ะนี่ เด้อ ของนี้เด้อ ของเฮา ใช่ใจคือบ่เขาในลูกล่ะ ไปค่ะมีโอนไปลูกไป น้องบิวน้องบิว มีโอนลบตู่ป้าเลยไปเข้าไป ไปไปไปเข่าไข่บังลูก ไข่บังไข่บัง
นะ
ไปกันเด้อ
ย่างนะพวกแม่ทางนู่นนะ
ไปซื้อให้กินกันพี่น้องเอ้ย
ไปรถเงินไปรถ
บู
ไปตามหมอมาฉีดยาไป
ไปหาซื้อในอยู่ในกินก่อนพี่น้องเอ้ย ซื้อแต่ข้าวนะพอเครื่องกินอยู่เทิงมีแต่ข้าวแหละกับ ฝนตกพี่น้องเอ้ย เอาตำมักถ้วยนี่เด้อเอ้ยโคกนึง
คนพักเรือ
คนคนดีนะ
อ้าวเขาว่า100%กับเขาว่า
เด้อฝนตกเนาะ
ทาง 100%หักแจ้งได้น่ะ หักวายได้
จึ๊บ
ไปไล่บอลหรอว่า ห้องหมอบอกว่าเอาอีก คือว่าแห้งเรียงอะไร
ฝนก็ตกลำบากเนาะค้าขายก็
เนี่ยอะไร หากว่าเรื่องขายนะขายดี น้ำพ้นนี่บอกแจ้งเอาหาเนี่ยขายดี
<laughs> อ๋อ
มันลำบากยุคขายแต่ว่าจะขาย
<laughs> มันไม่ได้ไปขายแล้ว
เอายังมากับเอายังมากับเบิดยุ่งชิ้นแหงเบิดไปได้ยัง
อืม
แล้วก็เรื่องเงี้ยเปื้อน เขาจะขาย แต่คนนั้นคือแพทย์คือหมอเขาก็บอกออกไปนอกเขาซื้ออยู่นี่ เพื่อ มันเลยขายไปแบบนั้น เอายังได้เสร็จแล้วเด้อ
เดี๋ยวก็เด้อ
เออตาม
มันชื่อตามคือกัน
ไปอยู่มันแหละแล้วจะสั่ง พุ่งทิ้งกับแม่ มันตก บางคนก็หนาวบางคนอ่ะคนมีแห้งพอดีนะอันเขาเห็นดีอ่ะ
มีแฮงอยู่แต่ว่าเปื้อนนี่เนาะ
อ่อนเปิ้น
เปื้อน
เปื้อนอุกใจ
เนี่ย
หนาว
เลอะเทอะ
ถ้ามีแบบ
หนาวเลยค่ะบ่ได้ออกงาน
มุงสังกะสีหยังใครเยอะเนาะ
เออนอนอยู่ห้องแน่มีแต่นอนตลอดเปิดแอร์อยู่นอน
เออ ตั้งกระซีเขาบ่ให้มงให้เมง
ไม่จักโมงเลยเบิ่งอ่ะอยากกินข้าวเลยเบิ่งโมงอะไร
นี่แต่เขาใดนี่เขาบ่ให้ขาย แต่เขาให้ขายเอาเต็นลงมาเขาจะเต็นน้อย
เออ
อืม
เต็นน้อยได้เขาให้ขาย
เป็นคล้ายๆนะ
คนไหลที่สิว่าบ่
เออ
แจ้งในไฟน้อยนึงบ่ไหลปานใด
คันค่ะบ่ขายซื้อใช้คนเจ็บคนแห้งบ่ได้ไป
เนาะ คือสมมุติว่าบ่มีขายบ่มีรถได้ซะเนาะ
กูบ่มีรถอันนี้ค่ะ
เจ้านายเพิ่น มันหกมันเฮือเพิ่นว่า
อืม
สิหกยังหนักหนาเด้
เออ
มีแต่อนามัยช่วยกันนี่เนาะเด็กหน่อยแบบขายน้ำห่านนี่นะ
คือข่อย บ่ได้เปื้อนได้ ขายเหี่ยก็มาเฮือน
เออ
เหี่ยคนเมื่อขำมา
ได้ขายดีเนาะตำกะ
เออ
ตกฝนดินพี่น้องเอ้ยเปื้อน ยังบ่ได้เมื่ออยู่ของหมอแข็งคือเก่า
เอาของสำคัญเนาะ น้องเอาของมาเด้อ เอาข้าวสาวพันเด้อ เอาข้าวมา
ฝนตกอะไรเนี่ยโอ้ย เขาเช้าบ่เออ
เอาเรื่องของ แกงจืดแกงจืดแกงจืดน้ำเด้อแกงจืดเด้อ
มะกอกยามนี่เป็นแบบนี้เนาะหรือว่าพันธุ์เพิ่นเป็นแนวนี้บ่
พันกับ วันยามมันคันยามมันสิเป็นแบบไหน ไอ้ก็มากอกหน้า ยังบ่มาจากของ นก โทรศัพท์สินแหงนะ หักก่อน เพิ่งหัวจัง
สู้เหรอ ต้องกินแหงบ่
บอกว่าแจ็คเบอร์ไผเบิ่งก่อนกวดเบิ่งเบอร์ฮะ ก็สิหับเองอะหับมา แจ็คเบอร์ไผมาแล้ว ว่าต้องเบอร์สินแหงของ
ก็มี เออบอก
บอกว่าล่ะเขาบ่ทันลงมาบอกเรา เขาบ่ทันลงมาส่งไปบอก แล้วมาถามว่าพวกนั้นเขาลงมาแล้วบ่ เอาบอกเอาแกงจืดมาคันมาเจ้าสิมาส่งเครื่อง
อ๋อท่านทำโมเปิดอยู่
ยังจะ9 โมง 10 โมงพุ่นแหละ ย่านฝน บ่าวแล้วเอาตำมันได้บ่า
เออไม่ใช่จืดกันเลย
เออแกงจืดแกงจืดสองถุงต้มไก่ในสาม เป็นห้า เอาสิ้นแห้งแล้วเอามาเลยสิ้นแห้ง เพิ่นบ่ได้เขานำบ่
มาเข้า20,000
คนละ เขาเนาะ
อันนี้เท่าใดนี่ไง
สอง
เอาหนึ่ง ป่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวมันก็บ่ได้ซื้อหยังหลายเนาะ เงินในเตียงเพิ่นเอาให้มาซื้อในอยู่ในกินพี่น้องเอ้ย โอ้ยก็มี ได้ปิ้งปลาเนาะมื้อให้พี่นางนั่นแหละแล้วก็สิ้นแห้งข้าวแล้วก็ ตำพี่น้องเอ้ย ถึงกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าในอยู่ในกินทางเทิงเอ้ยท้องก็ยังอยู่บ่ต้องเสียหลายนะเพราะว่าเราอยู่กับหลายคนนะ